ง่ายๆก็คือได้มาละเลขน่ะพร้อมแต่สิพร้อมแต่สิส่งแล้วแต่ว่าให้
โอ้ สวัสดี สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมเนาะ ทีมงานแฟนช่อง YouTube ครับผมเนาะมาแห่งพามวลมาแห่งมวลซืน บ่าวอีสานพาแห่งครับแล้วก็ เทียบหนึ่งหกขาได้เพียงเด้อเอาวันนี้ เราจะมาติดตาม คนล่อกันทั้งประเทศเลยพี่น้องเนาะสำหรับตัวเลข แนวทาง ชุดนี้ครับผมเนาะ ก็ก็คือ ซองละแสน นะพี่น้องซองละแสนครับผมเนาะเดี๋ยวมารอติดตามน้ำกันว่า ซองละแสน งวดที่ผ่านมา เม็ดเดียว ศูนย์สามเม็ดเดียวชุดต่องวด แล้วก็ฟันมาให้โค้งสุดท้ายห้าศูนย์สาม สามตัวออกตรงๆแล้วก็สองตัวศูนย์สามเข้าเต็มๆนะพี่น้อง จะหาได้อีกไหม รอติดตาม เนาะจากเซียนระยองน้ำกัน นะพี่น้องเนาะอย่าพลาดครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานมหาเฮงเด้อพี่น้องเด้อ รอติดตามตัวเลขแนวทางน้ำกันครับผม
เศร้าบ่ได้ไปไสมาไสยังไม่เฮ็ดบาปมันคักเนาะ
โอ้ย คนดังเนาะ <laughs>
บ้านมันนั่นไม่แคมบ่
คนดังคนดังครับผมคนดังคนล่อกันเมื่อ
ก็ธรรมดาแหละก็ตั้งใจให้คนให้โชคแม่นๆเนาะ
ครับ
อืมก็เฮาก็อยากช่วยเหลืออยู่ในช่อง ยูทูบ ก็พร้อมๆกัน
อ่า
เฮาก็อยากปลดหนี้ปลดสินให้ประชาชนก็ธรรมดาแหละก็
อืม
ก็สิสู้เอาแหละ
ครับผม
ใช่รอเด้อพี่น้องรอรอเด้อ
โอ้
รอของดีก็ต้องรอ
บอกครับผม
ของดีก็ต้องรอ
โอ้ หายก็อาดันขี้กันเลยคนโทรหาเมื่อเมื่อ้
โอ ก็พูดง่ายๆก็ ก็พูดง่ายๆก็คือได้มาละเลขน่ะพร้อมแต่สิ พร้อมแต่สิส่งแล้วแต่ว่าให้ทำพิธีก่อน
โอ้ ป้าโทษป้าโทษ
ของหมู่นี่มันต้องทำพิธีมันต้องไปจ้างร่างทรงมา
เอ้า จ้างร่างทรงมาเฮ็ดอะไรครับ
เอามาเบิ่งเลขซองเนี่ย มันมามันสิออกจริงบ่นะ
เอา เอาทุเทียที่จังปังเลยได้ล่ะ
ฮะ
ทุเทียที่ปังเลยได้ล่ะครับ
ไปก่อมาอย่างนี้ก่อ
ทุเทียที่จังดังปังเลยได้ล่ะ
ก็จังว่านั่นแหละก็เลยสิเอาเอาร่างทรงมาเนาะ
โอ้สิมาเอาสามตัวอีกบ่
เออ
โอ
สิ้เอาร่างทรงมาปุ๊บแล้วก็ เลขเลขเลขซองละแสนมันอยู่อยู่แล้วบาดเอาร่างทรงมาลาสิลาก็สิให้ร่างทรงสามกุมารบาดนี้
อ่า โอ้
เพราะว่ากุมารน้อยเพิ่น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 บ่ไปใส่เลยเพิ่นอยู่
โอ้คือ
เพิ่นอยู่น้ำกินครับแล้วเนี่ย
โอ้เพิ่นมักแล้วติดใจบักทุเรียนแล้วอย่าเดี
เออนั่นแหละบาดนี้
<laughs>
บาดนี้ก็ต้องก็ต้องไปจ้างร่างทรงมามือนึงเลยแต่ว่าเฮาก็ต้องเก็บแบบมั่นใจจังสิปล่อยแต่เว้ย
โอ้ โอ้คือจังงั้นงวดที่ผ่านมาเนี่ยไปเอาร่างทรงมาล่ะกุมารทองหยิบลอตเตอรี่ให้แม่นบ่ครับ
ครับ
ห้าศูนย์สามนะ
แม่นอันนี้บ่หยิบบ่ลอตเตอรี่ยังไงบ่ได้ไปซื้อเนาะแต่ค่าน้ำร่างทรงกับก็ค่าน้ำมัน
อ่า
เอฟ ซี กับพ่อไป
อ่า
เห็นแต่ยางไปอันไอ้ที่ตักแค่เอาน้ำมากินก็ยังบ่มีเวลาเนาะ
โอ้ห้าศูนย์สามเป็นเหตุอยู่ยากเด้บ่มีเวลาส่วนตัวเลยบ่ครับ
เออ นี่ก็ ไม่กันกันเฮาเล่นโตกับบ่แม่นแน่บ่ เอฟ ซี เขาเจ้าอีพ่อแม่ทุกผู้ทุกคนเพิ่นก็เพิ่นอยากรวยหมดล่ะ
อ่า ครับผมเพิ่นก็อยากมีโชคนำคือกันล่ะพ่อ
ใช่เพิ่นอยากรวยบางคนมาโอ้ยโทรหาโทรหาอีพ่อมื้อเช้านี่แม
อืม่ อืม
สิบมีค่าหวยเพิ่นว่า
อ่าอ่ามีแต่คนเดือดร้อน
สิบมีค่าหวยบ่ทันได้จ่ายเขาอีพ่อเฮ็ดจังได๋นั่น
อืม
ว่ามันสิยากนะหมุนหกประตูเลยแหละก็บอกแล้วละ
อ่า
บ่ได้บอกหลายตัวเลยบอกเลขสามตัวหมุนหกประตูเลยแหละ
แม่นครับผมถูกต้อง
อ๋อเอาตัวคนนะคือทำนี่เลขมันต้องเล่นแบบมันต้องแม่นบ่
แม่นครับผมมันไม่ออกบนล่างแค่นั้นเนาะ
นั่นนั่นแหละแล้วเจ้าสิตัดทางเล่นบนล่างอะไรของเจ้าแต่ว่าสามตัวให้หมุนหกประตูเลยบอกกัน
อ่า
ผลสุดท้ายก็เต็มเต็มเลยเนาะ
โอ้ อ่าแต่ว่ากุมารทองเพิ่นมาหยิบให้ที่จังแม่นคักเนาะครับเนาะ
เอ้าของลอตเตอรี่ติงยุดยุดเห็นบ่ขอนยังมาอ่านมันมันบ่ใหญ่ไว้อันนั้นเจ้าผู้ใส่เป็นกบบ่น่ะเพราะเขาไปขุดขี้เดียนน่ะ
อ่า อ่า
อันนี้ความจริงเลยว่าแบบชัดๆเลยเนาะ
อยู่ดีก็ตึงติงงึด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 เตี้ย
โอ้ยติงยุดยุดมีไผไปเปิดพัดลมทำพิธีใต้ห่มใต้ห่มตันห่มบังห่มบังเงาะหน้าบ้านนั่นหน้าห้อืงคนงานเนาะ
อ ม ครับผม
มันจะโอ้ยครับผู้เห็นเห็นกับตาเนี่ยบ่ได้ว่าแล้วถามถามท่านก็ซื้อสักสามล้านหรือสี่ล้านนี่สามตัวเจ้ามือมันสิใจเฮาบ่ถามเท่านั้น
อ่า <laughs> ซื้อ
เออ
ซื้อซื้อหลายๆกับอันตรายเนาะครับเนาะจากเสี่ยงเสี่ยงเนาะ
โอ้ย มันซื้อได้อยู่แล้วมันซื้อได้ก็แต่มือแต่มือมันรับอยู่แต่มันถึงบ่มีคนใจเฮา
โอ้เอาเขาก็
ก็นั่นแหละ
เอากลับไป
ถ้าท่านบอกว่าโอ้ค่าค่าขนมกินกินจักซื้อจักแสนให้คนงานกินนั่นแต่คนงาน
เออ
คนงานถือผู้ละสามแสนสี่แสนหมดเลย
โอ้ไปย่างต่ำสิครับ
เออคนงานอย่างนี้อันโทรหาผู้พ่อ
อ่า อ่า
อันบอกสู้ปิดปิดประตูเลยบ่ต้องให้ผู้ใดเข้าไปสู้ผู้หันจักสามมือบอกเขา
โอ้ เอฟ ซี โทรมาโอ้ยอยากไปเหมาสวนทุเรียนเด้ว่าซั่นเด้อ่าอยู่ระยองคือกันว่าซั่นเด้จักอยู่ไสแล้วผมก็บ่จักเพิ่นคือกันเจ้าดอกแต่ว่าอยากไปเหมาสวนทุเรียนเพราะว่าหาคนก็อยากไปหาอยากไปเห็นล่ะวะเนาะ
บอกเพิ่นบอกเพิ่นมูลอยู่ทางอยู่ทางจันทน์พุ่นน่ะ
อ่า
อืมแต่แต่ เข้ามาเหมาสวนนี่ ทุเรียนของคุณพ่อนี่ ก็มันเข้าโรงงาน
อ่า
ต่างประเทศ
โอ
โลละสี่ร้อยบาท
้ โอ้ บ่แม่นเหมาสวนดอกพ่อเพิ่นสิไปอันอัน ซื้อมาถวายวัดจังซี่ล่ะได้ยินข่าวว่าอยู่โทรหาโอ้ยจัก
บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อยากเลยบ่ได้ซื้อยากเลยเขาเสียบัตรสามร้อยเขาไปเอาเขาก็ได้
โอ
บ่แพงเนี่ย
้ อืม
เอ้า โอ้สโลแกนเขาบอกว่าเข้าไปกินฟรีขากลับเอากลับได้
อ๋อ
แต่ถ้า ถ้าคุณกลับไม่ไหวคุณโดนปรับ
อ่า
มีแค่นี้แหละกฎระเบียบมันน่ะ
โอ้เป็นเขาไปเที่ยวสวนไปกิน
เออ
ได้เลยแม่นบ่ครับเว้าเยอะนี่สวนคุณพ่อเนี่ย
เอ้า สิบไร่เพราะว่าเขา เขาเขาเขาต้องแบ่งแบ่งให้ประชาชนกินน้ำได้
อ่า
สำหรับคนคนอยากกินทุเรียนไอ้คนคนเขาเจ้าบ่มีตังค์เขาเจ้ามีตังค์น้อย
อืม อืม อ่า
แล้วก็ไปซื้ออยู่ตลาด
อ่า
ลูกนึงก็ตกแปดเก้าร้อย
โอ้ยพูดแล้วครับ
เออ
<laughs>
แม่นี่แหละ
แม่นครับ
เอออันนี้เขาไปครับคุณพ่อเนี่ย
อ่า
คนละเจ้าที่จุงลูกจุงหลานไปก็ตามกับคนละสามร้อยบาทนี่
อ่า
ไปนั่งกินก็ค้าขากลับ
อ่า
เอามาบาทคนละสองลูกสามลูกก็ได้
อ่ากินจนจุกเลยว่าเถอะ
แม่น
โอ้
พิแต่ว่า พิแต่ว่ารถเก๋งของท่านนั่นมันทั้งท้ายมันใส่มันพอสิบลูกมาถามนั่นมัน
<laughs> โอ้เออเพิ่นอยากไป
บ่มีไผรอกันเอากระบะไปน่ะนะมีแต่รถเก๋งไปทั้งนั้นน่ะอยู่ในสวนน่ะนะมันเข้าไปบ่ได้กระบะมันมันห่มไม้มันนี่เด้
โอ้ โอ้
ห่มงัวห่มห่มมังคุดมันสินี่
อืม อืม โอ้แต่ว่าตอนนี้นี่ คือต้องเอาล่อหมอธรรมมา
มันต้องต้องเฮ็ดให้มันเฮ็ดให้มันแบบว่ากระจ่างใจเพราะเฮาเฮาเฮาลงทุนหลาย
อ่าแม่น
มันบ่แม่นสิ เฮ็ดกระลวดกระลาดนะนะ
ครับผม
เออ
อืม
มัน ถ้าท่านสิกล้าเล่นบักลอตเตอรี่เป็นเต็มเต็มมึงปุ๋ยหมดแล้ว
โอ้
เงินเงินก็มันพลาดไปมันหาได้บ่ล่ะหาขึ้นบ่ได้เด้
อ่าโอ้หาลำบากเลยล่ะครับผมคันเฮาเฮาต้องมั่นใจเนาะจังจังสิกล้าเนาะ
นั่นแหละต้องมั่นใจ
อืม
คือคือ ที่พ่อใหญ่เสียนระยองนี่ก็มั่นใจแล้ว
อืม
จังส่งไปให้
อืม
ทางช่อง YouTube บาดบาด
ครับผมครับผม
ก็คำมันพลาดก็อย่ามันพลาดคัก
อ่า
บอกแบบตรงๆเลยแหละ
อืม
ถ้ายืนยันการันตีนะนอนก็ได้นั่งก็ได้เลขวิ่งนะ
อ่า
บอกเลยเลขวิ่ง
อ่าพอแง้มแง้มบ่ครับอยู่วิ่งมาไป
ใจเย็น
ฮะ
ใจเย็นเย็น
<laughs>
เอาบอกเพื่อนให้กดไลค์กดแชร์ไปเนาะเนาะกดหัวใจไว้
โอ โอ้มีกำหนดบ่ครับมีกำหนดว่ามื้อใดสิปล่อยบ่หรือว่าจังไดให้แล้วแต่สิติดต่อมาบ่ครับ
เดี๋ยวผมติดต่อไปแต่ขันอยากเอาคลิปคนมาคำจาได้
อ่า
ว่า มันมันบ่มีใจที่เรารอดต่างคนก็ต่างอยากรวยแหละมัน
อ่า แม่นครับผมผู้ใดก็อยากได้
เออนั่นแหละแต่ว่าเจ้ามือเขาจ้องเขาอยู่เนี่ย
อ่าเขาจะ
บางงานเขาบ่ย่านเนี่ยโอ้ยเสี้ยนหีกระตอก
ให้ อ่า <laughs>
เสี้ยนหีกระตอก
อ่าราคาคุยเต
เออมีแต่ละคว้าคุยไป
อ่าเป็นจังไดบัดนี้เต
นี่ยังกระดอกกระเดียเนี่ย
เออ
เห็นบ่กองก้นเจ้ามือกองก้นบ่ลอยล้านนะเจ้ามือเสียงหมดเนี่ย
โอ้ อ่าพิสูจน์ให้ทราบเลยเฮ็ดนั่นเนาะ
นั่นแหละเห็นจ้าๆเลยอย่างหน่อยคน
อ่า
ประเทศไทยเรานี่บ่ถือกะลังลังลูกตั้ง
อืม
ลักหัว
อ่าครับผม
เออ
อ่า
ครับกับกับคนนอนหลับนะ
<laughs>
ที่เขาเจ้าบ่มาเปิดเบิ่ง
เออ
ช่องยูทูบช่องนั้นตรงนี้นั่น
อ่าบ่
นั่นคนนั้นคือบ่ถูก
บ่เบิ่งกระแสเลขเต
เออนั่นแหละ
เออจะดังฮือฮาเลยเนาะว่าคั่นเนาะศูนย์สามผู้ใดก็ว่าโอ้ยเพราะว่า
เอากันกันว่าบ่เสียก็ไปเบิ่งคลิปทุกคลิปเลยแหละ
อ่า ครับผม
คือเว้าคำเดียวก็เลขหางเดียวซะแล้วก็บ่ไปเว้าเลขตรงหลายอื่นแล้วก็บ่เปลี่ยนแปลงเนี่ย
แม่น ครับผมครับผมมีตัวเดียวอ้อยต้อย
เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าคลิปนั้น
อ่า
เลขเลขซองละแสน
อืม
บ่มีโค้งสุดท้ายมันจริงอยู่คำว่าบ่มีโค้งสุดท้ายแต่ว่าบังเอิญไปฝันแม่นบ่ล่ะ
อ่า ครับผม
บังเอิญไปฝันว่าเห็นผมบอกของมันเลยเลยเลยได้ทำพิธี
อ่า
มัน มันก็เลยมาออกคลิปใหม่อะนะ
อ่าแม่นครับ
เอออันนี้มันก็บ่ถือว่าโค้งสุดท้ายเด้อันคือคือคืออยาก
อ่า
อยากมาย้ำมันแม่นบ่ล่ะ
ครับผมมาย้ำ
อ่าอยากมาย้ำให้พี่น้อง
อืม
มั่นใจแต่แล้วก็ มันก็สมใจอยู่น่ะ
โอ้เนาะก็สามตัวแตกเลย
เออ ตามตัวแจกเนาะ
อื
ผู้เราคนนั่งห้องนั่งไงเหลียใจว่าเลขตกเก่ามันสิออกอีกบ่
ม อืม อ้าว
บางหันมันออกห้า ห้าศูนย์สี่มันสิมาออกห้าศูนย์สามได้จังไดเนาะ เจ้ามือยิ้มเจ้ามือยิ้มเปื่อยๆเจ้ามือบ่ย่านเลยแหละ
ท้ายแต้มเดียวเปลี่ยนแต่ตัวท้ายเจ้ อืม เอาครับผม
เออผู้เมื่อเจ้ามือละเปิดบาดเห็นเห็นบ่ล่ะ
อ่าอ่า แต่ตอนนี้คือย่านแล้วอย่างนี้คือหนาวแล้วมันบอก
รับจ้องเลยจ้องซ่องดังซ่องซ่องเงิน
เออ
มายิ่งซ่องพอไว้จ้องเลย
เอาก็
อ้าว
ติดตามไว้เนาะ
อ้าวบางคนเขามากดยอดไลค์ยอดแชร์มัน
อ่า
หนาหนาหนาเลยโอ้ยแม่นล่ะมีไอ้เพื่อนย่องมามาลงแล้วครับ
เออ
อ้าวเนาะ
เอาจากไหนกันส่งซิกกันเด้อพ่อเด้อ
ครับครับซ้ำนี่แหละได้ผมทำงานมาแล้วนะครับพ่อเนาะ
เอาเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ผมสวัสดีครับผม
เอาครับผมสวัสดีครับ เอาพี่น้องเนาะรอติดตามกดติดตามไว้พี่น้องทีมงานมหาเฮงครับผมมหาเฮงพาม่วน มหาเฮงม่วนซื่น บ่าวอีสานพาเฮงเจี๊ยบหนึ่งหกห้าเนาะพี่น้องเนาะช่องทอง YouTube เด้อกดติดตามไว้อย่าพลาดครับผมสำหรับพ่อเซียระยองซองละแสน เนาะ เด็ดสุดๆครับผมสำหรับงวดนี้ต้องเอาให้เข่งๆตั้งจิตไป ต้มเม็ดเดียวกันว่าเอาสำหรับคลิปนี้ มา ก็ติดสถานการณ์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับผมสวัสดีครับ สุขโชคครับผม